ระเบิดเวลา เริ่มต้นมา
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับช่วงใหม่ นั่นคือ Buddyfight Talk นะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Buddyfight เนาะ ซึ่งโปรแกรมก็ยังไม่หนีไม่พ้น Notepad เหมือนเดิมนะ โอเค ซึ่ง Buddyfight Talk ก็จะเป็นรวมกับ Buddyfight ไปเลยนะ เป็น Chaos BF ต้องย่อหน่อยเพราะมันยาว ในอนาคตอาจจะเปลี่ยน Chaos Bohara เหลือแค่ Chaos BH ให้มันสั้นลงไงกระชับลง โอเคนะ
อ่าอ่า
นี่เป็นช่วงใหม่นะ ก็อัดทุกวันเสาร์นะครับ แต่ไม่ได้ลงทุกวันเสาร์ แค่อัดทุกวันเสาร์ไงประจำวันเสาร์นะ ก็ในเมื่อเป็นคลิปแรกนะมาทำสาระก่อนเลยโอเค สาระของเราในวันนี้นะก็คือเกี่ยวกับกล่องใหม่ที่คาดการณ์ว่าจะออกเนาะน่าจะเป็นของฮีโร่หลายสายเลย
อืม
แล้วก็คาตานะสายเทพสายฟ้า แล้วก็ดันเจียนสายนินทาใช้ผมขอพูดไว้นะว่ามันอ้างอิงจากเขาเรียกอะไรนะกล่องของทางญี่ปุ่นนะที่ออก rate จากชุด XBT 01 1เดือนนะโดยประมาณ ก็เลยสันนิษฐานไว้ว่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละที่มาเป็นชุดต่อไปนะ ก็ดีนะครับก็เป็น deck ที่น่าสนใจทั้งคู่เลย ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็ใช่ไหมครับคุณม่อนใช่ไหมครับคุณม่อน
ใช่ใช่ ใช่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 
<laughs> ครับ
ใช่ใช่
ใช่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 
เรามาเริ่มกับ Hero World ก่อนเนาะ Hero World นะครับจะเป็นชุดนี้ SUB 01ถ้ามีภาพประกอบเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันนะ Hero World ที่เราจะพูดมีหลายสายมาก แต่เราจะเอาสายแบบสายหลักๆในกล่องเลยนะ จะมีทั้งหมด3สาย สายแรกคือสายอะไรครับที่เปาสายแล้ว
เออ
ก็จะมีสายวิทย์สายศิลป์คำนวณสายศิลปศาสตร์นะอะไรครับเนี่ย
คนละสายไม่ใช่
The fuck
มี3สายหลักสายแรกก็คือสายของ Cosmo Man นะ หรือชื่อว่า
ใช่ใช่ใช่
Galaxy X หรือเปล่าครับคุณมอน E X A L T
เอาใหม่ดิ E X
E X
A
A L T
แป๊บนึงนะ
ช่วยผมได้เยอะเลยครับ
Translate X 2
Exalt
อ่าใช่ใช่
Galaxy Exalt นะ
เดี๋ยวนะ X T หรือ G
X T
T X O
Exalt นะ
ใช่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 
แปลว่าไอ้นี่เทิร์ทู
อ๋อ
Galaxy Exalt นะโหถูกเชิดชูดูจาก
โอ้ดีดี
คนทั่วจักรวาลเลยนะก็เป็น
สูงร่องเชิดชูสนเตอร์ยกย่อง
สายใหม่ นะ โดยสายนี้จะมีมันเขาเรียกอะไรนะตัวเมนของ Cosmo Man นะก็คือจะเป็นอุลตร้าแมนนั่นแหละตีมเดียวกับอุลตร้าแมนเลยแต่อุลตร้าแมนอย่างเดียวมันช่วยโลกไม่ได้ใช่ไหม
ใช
เอาอะไรสัตว์ประหลาดช่วยโลกเลย
่
<laughs> ไอ้น้อง
ฮะฮะ
ไอ้น้องดูอุลตร้ากาแล็กซี่มาไปบอกที่เอาสับหลาดมาต่อยกันเนี่ยไอ้น้องนะฮะก็ต้องมีหน่วยงานบนโลกที่แบบคอยปกป้องโลกอยู่แล้วโดยไม่รู้ว่าพระเอกของเรื่องไม่เป็นอุลตร้าแมนนะ
ผมเปลี่ยน
แบบพิทักษ์โลก
ใช่แล้วหน่วยพิทักษ์โลกนะก็จะเป็นสายรองนะหรือชื่อว่า Galaxy อะไรนะ Galaxy อะไรทีมนะ Galaxy Squad ป่ะ
กูไม่รู้
เฮ้ย
กูไม่รู้
จะเป็นสายกาแล็กซี่ พูดน่าเสียนะ
กาแล็กซี่ทำกาแล็กซี่ทำติง
กาแล็กซี่ something นะก็จะเป็นสาย Galaxy Defense Team นะนึกชื่อได้พอดีเลยนึกชื่อได้พอดีเลย
ใช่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  ใช่แล้วใช่แล้ว
ก็จะเป็นสายของหน่วยพิทักษ์โลกนะตามอุลตร้าแมนเลยก็จะเป็นแบบตัว
อืม
sub คอสโมแมนอีกทีอ่ะ โอเคเข้าไปว่าโอ้คอสโมแมนต้องเป็นตัวหลักแน่นอนใช่ครับคอสโมแมนเป็นตัวหลัก
อ่า ใช่
การเล่นสไตล์ก็คือจะเป็นเหมือนอุลตร้าแมนเลยคือแปลงร่างเสร็จปุ๊บสู้ไปเรื่อยจนเวลาหมดแล้วก็กลับมาร่างเดิมอ่ะ
What the fuck
งงใช่ไหม <laughs> สู้ไงวะ คือมึงเล่นแล้วมึงต้องแปลงร่างด้วยเหรอโอเค
เล่นเล่นแล้วต้องแปลงร่างไปแปลงร่างมาอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ฮะ
เอฟเฟกต์ของ Cosmo Man นะก็ง่ายมากครับก็คือ จ่าย3 gauge นะอันนี้ผมไม่เปิดโปรดูด้วยผมเก่งพอเป็นไงผมว่าทำไมวะ
อืม
จ่าย3 gauge ครับเข้าสนามขอแค่เข้าสนามหรือ
พอสุดยอดได้สามเกตเข้าสนามว้าว
เดี๋ยวจะลงไปก่อน
ก็บอกกันไงค่าคอร์สไงครับเป็นค่าคอร์สจ่าย3 gauge เข้าสนามจากนั้นถ้า
เออ
เอ้าไม่ใช่เทคเหรอ
เกิดเขา ไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่เด็ก <laughs> โอ้โหเขาเอฟเฟกต์นะก็คือเมื่อเข้าสนามนะหรือ หลัก transform นะคุณจะได้ soul 3ใบ ครั้งนี้จะได้ soul 3ใบ
เกินสามใบ
โอ้
ต่อไปนะครับ
ตีชายไปตายวันน่ะ
เทคต่อมาเดี๋ยวคุณก็รู้เทคต่อมาบอกว่า จะได้รับ defense 1,000 และ1 critical ต่อ soul 1ใบนะหมายความว่า
เกิน
เริ่มมานะ
สามตัวสามขี้เลย
จะมี power 10,000 defense 11,000 และสัตว์5 critical แล้ว แบบแค่แปลงร่างนี่แข็งแกร่งนะแต่ด้วยความแข็งแกร่งก็ต้องมีเวลาเหมือนอุลตร้าแมนนะทุกๆตอนจบ
Broken
turn ของคุณนะจะต้องการนี้จะกลับขึ้นมือ
ใช่
งงดิว่าอ้าวแล้วจะกันยังไงก็คือใช้
แล้วก็ยังไง
soul guard กันเองนะ
ใช่
ก็เหมือนอุลตร้าแมนเลยคือยิ่ง soul หมดก็แบบเหมือนเวลาลดลงเรื่อยๆแล้วก็กลับร่างเดิมนะ
อืม
แต่ด้วยความ broken ของมันก็โกงดิ
ก็ใช้ได้
เอา power นะก็สูงอยู่ครับ 11,000 defense 8,000 2 critical มี skill double tag และ soul guard แล้วก็ มีนั่นด้วย transform นะ transform จ่ายแค่2 gauge เองคุ้มมาก2 gauge ได้ soul 3ใบแล้วก็ defense 11,000แต่ว่ายังไงเราก็จะถ้าเราได้ตั้งบอร์ดก่อนยังไงก็น่าจะเหลือสัก10,000 หมื่นเป๊ะๆเพราะยังไงต้องขอ soul ก่อนนะโอเค ก็ประมาณนั้นของสายคอสโมแมนต้องรอของออกนะถ้าของออกแล้วเราอาจจะรีวิวเสริมนะโอเคมาต่อกันที่สายต่อไปเนาะเอาสายไหนก่อนดีเอาอันที่โผล่ในการ์ตูนก่อนแล้วกัน Battle Building
เออ
คุณม่อนรู้สึกไงกับสายนี้ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมว่าคำแนะนำของคุณม่อนจะช่วยให้แบบคนหลายคนรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะแบบตัดสินใจช่วยการตัดสินใจอ่ะ โอเคครับ
อืม
โอเค Battle Building นะก็จะเป็นสายของสิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งก่อสร้างที่แปลงเป็นหุ่นยนต์
สิ่งก่อสร้าง
งงไอคนที่เงียบงงเลยนู่น ไม่ถ้านึกถึงนะจะมีการ์ตูนเก่าๆเรื่องหนึ่งชื่อ God Like Jin O อ่ะ มันจะเป็นแบบ
คุณ
ที่ เขาเรียกอะไรนะเหมือนมี
อะไรนะ
อุ
ก็อดไลจิน
น
ก็อดไลจิน
เขาเรียกอะไรหุ่นยนต์อ่ะหุ่นยนต์อ่ะคือเป็นตึกในโรงเรียนอ่ะกลายเป็นหุ่นยนต์ได้
อืม อ๋อ
แล้วไปปราบสัตว์ประหลาดนั่นแหละการ์ตูนวัยเด็กแต่คิดมากมันเก่ามากเลย
<laughs>
โอเคฮะก็จะเป็นสายแนวนั้นนะโอเคมาลงลึกกัน ขึ้นชื่อว่าเป็นหุ่นยนต์แล้วเราก็ไม่คิดอะไรมากนะ
อ่านี่ไงนี่ไง นี่ไงก็อดไลจิน
จะใช้การ ride เป็นหลักนั่นก็คือการขึ้นขี่
โอ้ภาพแบบนี้เก่า ภาพแบบนี้มันเก่าไปเลย
มันขึ้นขี่ไง เก่าเก่าแล้วไง
เออ
โอ้
เก่าแล้วเก่าอะ
โอ้
อ่ะ
นึกออกแล้ว
นึกออกแล้วใช่ไหม
ไม่เออนึกอยู่ว่าก็อดไลจินนี่มันอันไหนไงเปิดเจอเลย
เออ โอเคแล้วก็ เราจะเป็นสายที่เล่นกับการ ride ก็คือการสวม item นั่นเองนะเนื่องจากตัวมันเป็นอะไรนะหุ่นยนต์ โอเคต่อมาก็จะมีความโดดเด่นอีกใช่ไหมครับพี่เปา
ใช่แล้ว
ก็คือถ้าเข้ามาจากเอฟเฟกต์
ความโดดเด่นนี่คืออะไรครับพี่เปา
เออ
โอเค ตอบยากเลยตอบยากเลย
อืม
ก็เป็นความโดดเด่นก็เป็นเพราะ
นี่ นี่มีแล้วนะ
น้าไอออนเล่นในเรื่องนะ
ก็ เออใช่ใช่นั่นแหละ
ใช่ใช่ เอฟเฟกต์ความโดดเด่นจริงๆก็คือ เอฟเฟกต์ของตัวมันนะก็คือถ้าเกิดเข้าสนามนะจะเกิดเทคต่างๆตามมาซึ่งถ้าเข้าจากเทคของ
อ๋อใช่แล้ว
ไอ้นั่นแหละเขาเรียกอะไรนะBattle Building ใบอื่นนะจะได้เทคพิเศษเพิ่มมานึกถึง
มันจะเป็นเรื่อง
E Evo คล้ายๆกัน แต่ว่า
อ่า
มันจะเล่นได้แบบลูกเล่นหลากหลายกว่าแล้วก็เป็นสายของมันนะก็ประมาณนี้สำหรับ Battle Building เพราะมันก็ไม่ได้เด่นเท่ากับ Cosmo Man เนาะ โอเค
ใช่
เราก็เลยไม่ได้ลงลึกเทคสักเท่าไหร่ โอเคมาต่อไปกับสายสุดท้ายของฮีโร่แล้ว ใช่ไหมครับคุณม่อนดี
ครับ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 
ใช่เลยนะ โอเคแล้วคำสายสุดท้ายแล้วก็คือ mobile อะไรนะ
เออ
Mobile Aerial Team นะ
อ๋อนั่นแหละ
ภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่าอะไรนะกองทัพยานอากาศอะไรกองยานอากาศนั่นแหละถ้าจะผมจำไม่ผิดนะ
กองยานอากาศ
โอเคก็จะเป็นศาสตร์ที่ เน้นตัวเป็นการเขาเรียกอะไรนะ การเล่นกับอาวุธงงฮีโร่ปกติไม่เล่นกับอาวุธนะก็คือแบบจะมี
อืม
ไม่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 
monster เอาอะไรครับเนี่ยขัดอยู่ที่ขัดเลย ก็คือปกติเราจะไม่ได้แทบใช้อาวุธมาเป็นแบบอาวุธปกติ item ปกติ
อ่าฮะ
ใช่แต่อันนี้คือจะเล่นคู่กับ item ปกตินะแล้วก็มี skill ใหม่2 skill นั่นก็คือ Weaponry กับ
คนลิง
Weaponry Link นะ Weaponry Link กับ
เออ
Purge ใช่ป่ะ P Purge เหรอ P U R G E เลิก
เอาใหม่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 กดมา
นึกว่าต้องเรียนมา P U R G E
P ฮะ P U P
ไอ้น้องทำตัวเรียนมา
PURGE
เพิร์
เพิร์กนะ
เพิร์กเพิร์กอะ
เหรอ
เพิร์กโอเค
เพิร์ก
เพิร์
เราจะมาพูดทีละอย่างเนาะ
มั้ง
P U R G E
อันนี้มีความพิเศษนะครับก็คือมีการ์ดหลังกล่องด้วยใช่ไหมครับพี่เปา
Purge Purge มันอ่านว่า Purge
ใช่ใช่
เพิร์กนะตามที่คุณม่อนบอก
Purge
โอเคเราขอพูดอ้างอิงตรงนั้นเลยแล้วกันนะมีทั้งในกล่องและหลังกล่องนะ นั่นก็คือเอฟเฟกต์ง่ายมากครับ อ่ะก่อนเข้าเอฟเฟกต์ค่า cost ก่อนค่า cost ก่อนโอเค ค่า cost นะครับจาก2 gauge เพื่อเข้าสนามนะครับ ถ้าการ์ดนี้มี soul 1ใบหรือน้อยกว่าการ์ดนี้ได้รับ Weaponry Link นะ Weaponry Link ป่ะ โอเค Weaponry Link
อ่า
Weaponry
นะไม่เขียน Weapon Link อ่ะ
Weaponry
ไม่ผมก็ไม่แน่ใจ
Weapon ก็ Weapon Link นี่ Weapon Link ก็เรียกบนก็ Weapon Link
Weaponry Link นะมันเขียนไว้
Weaponry Link
Weaponry Link
เฟลลี่
ก็ต้องพูดเร็วๆหรือเปล่าน่าจะโอเคครับกับอีกเทคนึงบอกว่าถ้าเห็นการ์ดเข้า soul ใบนี้นะคือเข้า soul จากอะไรก็ได้อะได้1 life โอเคต่อไปมี skill Purge นะก็คือเป็น
Purge
skill ที่ คำอธิบายได้อธิบายไว้ว่านะถอด soul ที่เป็น Weaponry ตัด soul ของการ์ดไม่1ใบนะฮะจะได้1 gauge นะไม่น่าเป็น skill สามัญประจำตัวได้เลยได้แบบ skill สามัญประจำทีมเลย โอเคต่อไปคือ move รู้กันนะ double attack soulguard นะแล้วก็มี ride ride คือการขี่เลยขับขี่
อืม
โอเคเพราะมันอันนี้ถึงแม้จะไม่ใช่หุ่นยนต์นะแต่เป็นชุดเกราะใช่ไหมมันจะใช้ว่า ride
ใช่
นะโอเคโดยสายนี้จะเล่นกับ item นะอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะ สมมุติเอา item มาสัก item หนึ่งนะ ใบนี้แล้วกัน ขอ อ่านแป๊บนึงนะโคตรตรงอ่ะเป็นคนโคตรตรงอ่ะจะอ่านก็อ่าน นะ เอฟเฟกต์มันก็คือ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ Feather Rifle Vector ใช่ครับ Vector เอฟเฟกต์
อ่าฮะ
ก็คืออันนี้น่าจะเป็น item ตัวหลักเลยเพราะเห็นลักษณะเหมือนปืนนะ เอฟเฟกต์ก็คือเมื่อ
อ่า
ทีมเขาเรียกอะไรกองยานทัพอากาศกองทัพยานอากาศอะไรสักอย่างแล้ว เข้า มีการ์ดนี้อยู่ใน soul นะโจมตีทำลาย monster หนึ่งใบ ไม่ทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะ เอกลักษณ์เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเน้นเสียบ soul พอไม่ต้องอยู่ใน soul
ใช่
ต้อง เฮ้ยอะไรวะ โอเคครับต่อไปนะก็จะมี skill counter ระหว่าง turn คุณสามารถนำการ์ดนี้จากมือเข้า soul ของ Weaponry ไม่ใช่ Weaponry ของกองยานรบอากาศได้ โดยการ์ดนี้ต้องมีเอฟเฟกต์ Weaponry Link อยู่ จำไม่ตัวเมื่อกี้ที่พูดไปได้ไหมว่าถ้ามี soul หนึ่งใบหรือน้อยกว่าจะติด Weaponry Link ครับ
อ่า
ก็เพื่อให้ ยัด soul จากความสามารถนี้ได้ พอยัด soul เสร็จปุ๊บได้หนึ่ง life ด้วยเอฟเฟกต์มันค่อนข้างดีเลย
ผมมีข่าวให้อ่าน
เติม soul ได้เติม life ได้
ผมมีข่าวให้อ่านด้วยล่ะ
โอเค ต่อไปมีความเอกลักษณ์พิเศษด้วย
ข่าว
นั่นก็คือ
ทำ
Weaponry คือสายการ์ดใบนี้มีสายคือ Weaponry
อ่าไวพอลลี่
มันคือชื่อสายของการ์ดนะ
อ๋อ
Weaponry แต่มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วย Weaponry Link ไงคือลิงก์กับไอชุดเกราะเมื่อกี้ก็จะเป็นสายประมาณนี้คือตัวชุดเกราะกับตัวปืนมันลิงก์กันประมาณนี้
อืมใช่
ก็หมดไปแล้วสำหรับ Hero World ก็ย่อยเราขอไม่พูดแล้วกันนะ เพราะมันก็ย่อยจริงๆนั่นแหละ
มีอะไรบ้างนะเรามีสายอะไรบ้างนะ
เรามีสาย Cosmo Man
เออ
สาย Battle Building แล้วก็
เอารหัสกล่องมารหัสกล่องมารหัสกล่อง
รหัสกล่อง SUB01 ครับ
SUB
น้องคนนี้ก็มาเสิร์ฟตอนเราพูดจบแล้วนะครับ
อะไรต่อนะ เอาใหม่
เรา search สูตร2เลยก็ได้ครับพอเราจะพูดอีกกล่องหนึ่งแล้ว โอเค โอเคนะมาสู่อีกกล่องหนึ่งนั่นก็คือคาตนะ โวกับ Dungeon โว รหัสนะครับ SUB02 นะ
อ่าฮะ
SUB02 เป็นรหัสของชุดคาตนะกับ Dungeon เราคุยเรื่องคาตนะก่อนดีกว่า
โอเคไม่ใช่
ทางที่ออกมาทีหลังน่าจะคุยก่อน
ไม่ใช่เพราะไปเจอในเฟซไงมันเป็น
อืม
ลาเวไอ ลาเวแทนซาเวจ
อ๋อ
ไอของเลเจนด์อะ
อ๋อ โอเค
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรหรอกผ่าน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 ไปผ่านไป
ครับโอเค ที่เราจะพูดถึงนะก็คือคาตนะจะเป็นสายใหม่กับสายเก่าๆเนาะซึ่งเราจะพูดสายใหม่ไปเลยกันนั่นคือสายเทพสายฟ้า ก็จะฝรั่งก็เรียกว่า Electro Deity เนาะ
แต่ละตรง
ก็จะเป็นสายร่างทรงนั่นเองฮะงงแล้วงงแล้วคือเล่นการ์ดไปมีวิญญาณสิงไปหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่
มีการเล่นการ์ดอยู่ดีๆให้หวยได้เอ้ยเดี๋ยวชักแปลกละ โอเค
แล้วนะ
ก็จะเป็นส่วนที่ สายใหม่เลยแบบใหม่ใหม่แบบ <laughs> โอเคอะ พูดตะกุตะกักก็ต้องเข้าใจนะครับผมแบบไม่ได้ตีมาเลย นะก็จะเป็นสายของ
ไอ้เขาไม่ได้เตรียม เขาไม่ได้เตรียมกูเลยไม่รู้เรื่อง
ก็เป็นสายของ Electro Duty นะ เอฟเฟกก็จะเป็นเน้นการแบบร่างทรงนะงงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยอะไรคือร่างทรง โอเคเดี๋ยวผมพูดให้ฟังมันจะมี
นั่น
item อยู่ชิ้นหนึ่งนะเป็นไม้คทาเนาะใช่ป่ะพี่เปา
ใช่ใช่เป็นของแบบ
ซึ่ง เป็นของสำคัญเลยถ้าไม่มี
เอาว่า
ใช่
เล่นแทบไม่ได้เลย
เอาว่าได้เคดาบอะ
ไม่ใช่ไม้คทาแล้ว ก็มันเหมือนอะไรอะไม้เว้ยไม้อะไรสักอย่างที่มีกระดิ่งอะ
หนัง ของญี่ปุ่นใช่ของมิโกะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อ่าของที่ศาสนาอ่า
อยู่
เอฟเฟกก็คือ คุณระหว่างเริ่ม main phase ของผู้เล่นแต่ละคนนะฮะสามารถแปลงร่างเป็นเทพสายฟ้าไซส์3ได้อ้าวงงดิคืออะไรคือการนำ
อืม
monster size 3อะมาวางทับการ์ดใบนี้ เข้าใจละ
เข้าใจ
คล้ายๆ transform อะ
อ่าฮะ
รู้สึกว่าแต่ไม่แน่ใจเขาวางไว้เฉยๆนะแปลว่าไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สนะดูท่าแล้ว น่าจะเก่งนะเก่งนะแค่นี้ก็เก่งแล้วนะต่อไปเทคต่อไปบอกว่าการ์ดใบนี้ใน
อืม
soul และการ์ดใบนี้ soul คุณของ item อ่ะจะไม่ถูกทำลายและ item ก็ไม่ถูกทำลายเช่นกัน เอฟเฟกต์ต่อมาเนาะ เอฟเฟกต์ต่อมาขอสักครู่นะพอดีฟอนต์มันเล็ก สักครู่สักครู่ โอเค เจอแล้วนะ ต่อมาจบ turn ของผู้เล่นแต่ละคนนำการ์ดนี้จาก soul กลับมาไว้ที่เดิมและนำการ์ดที่วางทับใบนี้ที่แรกกลับเป็นมือนะ
อืม
โอเคต่อไปเอฟเฟกต์ต่อไปก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือการ์ดนี้บนสนามและ item ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul ไม่สามารถถูกทำลายได้ มีการระเบิดนั่นเอง และถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul item ของคุณมันการ์ดเป็นนั้นจะไม่สามารถถูกถอด soul ได้โดยการ์ดหมายความว่าไม่จำเป็นว่าเป็นการ์ดคู่แข่งนะการ์ดเราก็ถอดไปได้นะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
มันกันเหนียวดีไหมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับคาตานะก็จะมี item หลักอันนี้เรามาพูดถึง monster กันดีกว่าตัวเด่นๆเนาะ เอา2ตัวแล้วกันที่มาชุดนี้ก็จะมีเทพสายฟ้าแห่งแสงเนาะอามาเทเลสึ
เอามาสิ
power 0 defense 8,000 2 critical เป็นไซส์3เนาะอย่างที่รู้เพราะเราจะเอาแบบ
อืม
มันจะต้องมีเทคเพิ่ม
เป็นร่างสด
power แน่ๆไม่งั้นไม่ power ศูนย์
เฮ้ย มี skill ครับเคาน์เตอร์เลือกเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะ เลือกเอฟเฟกต์1จากต่อไปนี้มี2เอฟเฟกต์ด้วยกัน1คือนำการ์ดบริสุทธิ์เข้าสู่ช่อง gauge และใน turn นี้การ์ดใบนี้ได้ power 8,000 และ double attack
เห็นไหมกูบอกแล้ว
แน่นอนเดี๋ยว บุกก็ได้รับก็ดีไง
ไม่งั้นมันไม่ power ศูนย์หรอก
ต่อไปนะฮะเอฟเฟกต์ที่2นั่นคือ ได้2พลังชีวิต2หน่วยนะครับแล้วได้จั่ว1และจนจบ turn นี้ได้ defense 4,000นะ เหมาะกับใช้ turn ฝั่งข้ามมากก็คือแบบได้ทั้งพลังชีวิตได้ทั้งมือ
อืม เอามากันอืม
ได้ทั้ง defense ใช่ครับเอามากัน ก็แบบ ก็พอการเสร็จปุ๊บเปลี่ยนรอบแล้วก็เป็นเล่นร่างอื่นได้ไม่จำเป็นต้องเล่นอามะต่อ โอเคครับมาอีกตัวหนึ่งเนาะก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันอย่าง เทพนะเทพสายฟ้า ซูซานาโอ
ซูซาโนะ
จ่าย2 gauge ครับเพื่อเรียกนะแต่ว่าเราไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ ร่างทรงไงมันไม่ต้องจ่าย gauge
ทั้งสองอืม
จ่าย1 life นะครับเลือกเอฟเฟกต์ต่อมานี้ฮะ เอฟเฟกต์แรกครับได้ triple attack กับ penetrate ครับ เอฟเฟกต์ที่2เนาะทำลายเวทมนต์และ item ทั้งหมดบนสนามฝั่งข้ามโกงๆทั้งนั้น
โบรเคน
นะ
ทำลายเวทเลยเนี่ยโคตรโบร
นึกสภาพอ่ะ <laughs> ก็แค่ถือไอ้นั่นแม่งร่างทรงไปแบบนี้แล้วเรียกมันออกมาแล้วใช้เทคเดียวกันหมดทั้งหมด
อืม
triple attack 2รอบ2ชุด นะ stack ก็จะเป็น power 10,000 defense 4,000 3 critical size 3 ครับ step ง่ายๆก็คือใช่แล้ว
อย่างน้อยดาคอสก็ไม่ถูกทำลาย เป็นอย่างน้อย
ไม่โดนนะไม่โดนนะ
อืม
ก็ step ง่ายๆก็เวลาเราเกมรับสมมติเราเริ่มก่อนเราก็ พอถึงตาฝั่งข้ามในช่วง main phase เราก็ใช้อามะรับเนาะรับเกม
อืม
ส่วนพอถึงเกมเราก็ใช้ซูซานาโอบุก
โจมตีอ่าฮะ
ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับสายเทพสายฟ้าหรือร่างทรงที่คนเรียกกันนั่นเอง โอเคมาสู่สายของ dungeon บ้างอย่างนิทาน ไม่ได้ข่าวว่าพี่ปอจะเล่นสายนี้นี่ครับ
ใช่ กลับมาตั้งนานแล้ว
กล่าวไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยอะไรนะ คนนั้นยังไม่เป็นนายกนี่เอ้ยอะไรวะ
เออใช่ใช่ใช่
เกินโอเคสายนิทานนะ concept หลักเป็นไงครับพี่เปา
อืม
กะไว้เล่นนานจนลืมเลยป่ะครับเนี่ย โอเคฮะ
สายนี้ก็
ไม่เถียงไม่เถียง
<laughs> สายนี้เป็นสายที่มีสิ่งสำคัญที่สุดคือ item เนาะ
ใช่หนังสือ
หนังสือ
มันถ้าไม่มีก็เล่านิทานไม่ได้
ใช่แล้วเอ้ยเกิน
เฮ้ย
ปากไม่มีปากเราไม่ได้นะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เปิดคลิปได้นะ โอเค
แต่มันไม่ได้เล่านะ
<laughs> ก็เล่าผ่านคลิปกันโอเค เราก็จะมาพูดกันก็คือ concept ของ deck นี้นะครับก็จะเป็นพวก monster ที่มีเอฟเฟกต์เน้นการถูกทำลาย ไม่ใช่ทำลายแบบกันนะเน้นการถูกทำลาย
สุขุมลา
คือเมื่อถูกทำลายจะเกิดเทคต่างๆไม่เช่นจัว charge gauge ทำลายการ์ดนะก็จะประมาณนี้สำหรับพวก concept deck ซึ่งมาสู่การที่สำคัญเนาะนั่นก็คือหนังสือ ก็คือ Illusion Cocktail นะ Incher Babiolo นะเอาอ่านไม่ถูกหรอกพูดงั้นแหละโอเคนะเอฟเฟกก็คือง่ายๆเมื่อ Monster Cocktail กำลังจะถูกทำลายนะ สามารถจ่าย1 life เพื่อนำการ์ดมันเข้า soul แทนได้ก็คือมันไม่ลง drop มันเข้า soul get ไหมก็คล้ายๆกับไอ เดไอออคาซอส Dragon อะที่เห็นมังกรกอเลตตายเสียเข้า soul แทน
ก็
ทำนองเดียวกันแต่ว่าอันนั้นไม่ต้องจ่าย life โอเคต่อไปเนาะจะมีเอฟเฟกก็คือ Martial Picnic นะเป็นเอฟเฟกเคาน์เตอร์ ใช้ turn เราหรือฝั่งข้ามไม่ได้ใช้ได้ turn ละครั้งด้วยเอฟเฟกนี้เอฟเฟกก็คือเรียก monster 3ใบนะจาก soul ของ การ์ด item นี้โดยวางช่องว่างนะโดยจากค่า cost ของการ์ดพวกนั้น ผมเข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไม deck นี้เล่นกับการถูกทำลาย deck นี้มันทำลายตัวเองเพื่อมุดเข้าไปหนังสือและให้หนังสือเสกกลับมาใหม่
เข้าใจ เปิด เสกออกมา
ใช่ครับ
อ้าว
คอมโบวนลูป
มันจะเน้นการแบบเข้าออก
น่าสนใจ โดดไปโดดมา
คอมโบใช่
โดดไปโดดมาแต่มันเล่นได้สุดหลากหลายมาก
แค่เจ็ดอาทิตย์
อีนาวอีนาวอีนาวรัว
ใช่แล้วแล้วนั้นเราจะมาพูดถึงตัว
ๆคล้ายๆอะไรวะคล้ายๆแอมบุช
หลักเลยแล้วกัน ใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่ Ambush มันจะไม่ค่อยเสียบโซแบบ
แอมบุชมันจากดรอป
Ambush ไม่ค่อยต้องคว่ำ
เออ
อืม
อยู่ในโซในสภาพความ
แต่อันนี้สเปนได้แค่ใบเดียวนะ
แต่แอมบุชนี่คือกู
เออ
ไอ้ไม่สไปไม่ใช่ใบเดียวได้ครั้งเดียว
ติดเรื่อย
ตั้งเดียว
ๆแอมบุชนี่มันไอ้นี่เรื่อยๆ
กี่รอบก็ได้ขอแค่ตรงเงื่อนไข
ขอแค่นั้นมันงัดมาเลย
ตกดอกสภาพคว่ำเนาะ โอเคเราจะพูดถึงตัวบัดดี้ของตัวละครในเรื่องแล้วกันนะฮะ
อืม
นั่นก็คือ
สำนักหมวกแดง
น้อยหมวกแดงนะเอมม่าเนี่ย
โดนบวกแดง
ก็ใช่เขาเป็นน้อยหมวกแดงด้วย
ใช่ใช่
What the fuck
ก็นิทานทุกเรื่องก็รวมอยู่ในเด็กนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วรวมกับทุกเรื่องนะไม่มีนี่นะไม่มี
ใช่
กูเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึง
อะไรนะ
กระต่ายกระเต่า
<laughs>
อ๋อใช่
เกินเกินเกิน
ไม่มีลูกหมูสามตัวด้วยนะไม่มีนะ
ไม่มี
โอเคฮะ ก็จะเป็นการ์ดวันนี้มีหลังกล่องด้วยเนาะเป็นเอมม่าเนาะ
อืม
โอเคเอฟเฟก ก็คือเมื่อการ์ดที่โจมตีนะครับใส่ monster แล้วทำลายได้หรือทำ damage ใส่ศัตรูได้ก็เช่นกัน สามารถนำการ์ดหนึ่งใบเลือกการ์ดหนึ่งใบบน
อืม
field ดู top 3ใบบนสุดหนึ่งใบเข้า soul นะหนึ่งใบเข้า soul แต่เงื่อนไขก็คือการ์ดใบนั้นต้องเป็น
อืม
Folktale monster เข้า soul ของการ์ดที่เลือกจากนั้น เอาการ์ดที่เหลือไว้ใต้กองโอเคพูดง่ายๆคือถ้าเกิดทำตามเงื่อนไขเสร็จปุ๊บได้เปิด top 3เลือก Folktale monster หนึ่งใบเข้า soul อะไรก็ได้
อ่า
อ๋อ
แล้วส่วนเกินอีก2ใบกลับเข้าใต้กอง
<laughs> น้องส่วนเกิน
ใช่แล้ว มี double attack นะก็หมายถึงความว่าเราถ้าเกิดเราพลาดดอกแรกดอก2อาจจะได้ โอเค
อืม
มี skill ก็คือมี skill นะครับก็คือเมื่อการ์ดไม่ถูกทำลายนะครับจะได้จั่วหนึ่ง ก็คือตายจั่ว
มือ
นะ
อืม
ก็จะเป็น
เปิดจั่วครับเปิดจั่วได้ตัวเองซ้ำอีกที
มันมีความเก่งตรงที่มันตายจั่วนี่แหละเพราะมันตายมุดเข้า
อืม
ใช่
หนังสือเอาหนังสือเสกออกมาใหม่ตีอีกหนึ่งรอบ
หนังสือแล้วก็ตัวขึ้นมา
อ่ะแล้วแบบเพื่อนบางท่านตีมามันตายเราจั่วหนึ่งเสกออกจากหนังสือตายอีกรอบจั่วอีกหนึ่งจั่ว
bullshit
มันเก่งมากครับ
คอมโบวนลูป
bullshit
ต่อให้มันติด
หนังสือเก่ง
bullshit
ดีแล้วครับหนังสือไม่ติดวันเบอร์ turn ถ้าไม่ติดนี่แบบ
อืม
บัดดี้ไฟมันพังตั้งแต่
เรื่อย
มันพังตั้งแต่ deck นี้แล้วว่ะ ไม่ต้อง Lost World ว่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแดกแล้วล่ะ
ใช่ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ2ชุดที่กำลังจะมาเนาะ
เขาไม่มันเด็กที่ขายดีมาก
ใช่ขายดีอะแบบ Lost World เขาไม่เคยเล่นแล้วอะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้ก็ให้ของมาแล้วเราน่าจะได้รีวิวพร้อมกับเปิดหลังกล่องให้ดูนะ
ๆใช่
decklist เราทำไปหรอ decklist เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม decklist
เด็ก tier list เหรอ
ก็น่าอยู่นะ
decklist แบบ
อะไร
decklist ของ อัศวินไอเทพสายฟ้าเนี่ยแบบสายวิชาเลย เดี๋ยวโม้ deck แชมป์นะครับ
อ่า
deck แชมป์
<laughs>
<laughs> ก็ ช่วงนี้ก็รักษาตัวด้วยฮะเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ใช่
ใส่หน้ากากอย่าออกนอกบ้านเยอะถ้าไม่จำเป็นนะ
ทำตามมาตรการ
ใส่หน้ากากนี่ใส่ที่หน้าแบบใส่ที่หน้า
โอ้นักเลงนี่ว่านักเลงนี่
แต่
ใส่ที่หน้า
ว่า ไอ้นี่นักเลงนี่ว่าโอเคครับ
ใส่หน้ากากใส่เอาหน้ากากใส่ที่หน้า
อ๋อ อย่าใส่ไว้ที่คางครับเหมือนใส่อะไรนะ <laughs> เหมือนใส่ถุงยางไม่ใช่
ใส่ถุงยางไปถึงกระโปรงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไรเลย
ไม่ใช่แล้ว
อืม
นะ
ผมใส่ถุงยางตามที่เขาสาธิตทำไมยังท้องอยู่อีก
ถ้าเกิดมีงานแข่ง เดี๋ยวไม่เกี่ยวละไม่ใช่ Chaos เล่าเรื่องครับ
<laughs>
ถ้ามีงานแข่งพวกเราอาจจะได้ไปเนาะก็อาจจะได้อัดบรรยากาศงานนะแต่ต้องรอโควิดหาย
เขาจะอนุญาตให้อัดหรือเปล่า
อัดได้ เขาไม่รู้หรอก
ช่องเรามันไปดังเลย
<laughs> เสียใจว่ะเสียใจว่ะเขาไม่รู้นะ
<laughs>
โอเคครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาบอกกันนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อือฮะ